ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ผู้นิยมและอนุรักษ์พระสมเด็จ ทุกชนิดนะครับผมวันนี้นะครับก็ ขอนำพระสมเด็จ ของที่บ้านนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ของวัดเกศไชโยนะครับผม ของวัดไชโยนะครับที่เราเรียกกันว่าพระสมเด็จเกศไชโยนะครับผม องค์นี้นะครับพิมพ์อาจจะไม่ค่อยคุ้น หน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีความน่าสนใจอย่างหนึ่ง สำหรับตัวผมเองนะความเห็นของผมเองก็คือ มีเป็นแม่พิมพ์ที่แกะออกมาได้อย่าง ชดช้อยงดงามเลยครับผม อ่อนช้อยงดงามนะครับ แล้วก็มีเนื้อหา มีความเก่าน่าสนใจอยู่ มีธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับผม ที่ทำให้เห็นแล้วน่าชมแล้วก็ชวนให้มองนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาลองดูพิมพ์ก่อนนะครับผม สำหรับพระสมเด็จเกศไชโยองค์นี้นะครับผมพิมพ์ ค่อนข้างที่จะดูเป็นไหลตรงนะฮะ เห็นไหมฮะไหลตรงแล้วก็วาดเส้นโค้งนะครับที่วงแขนนะครับผม เห็นไหมฮะ มีมิติ เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าจะดู แบบตามมิติของเชิงช่างนะครับเห็นไหม แขนด้านนี้นะผมจะค่อนข้างที่จะดูรู้สึกว่าอยู่ทางด้านหน้าขององค์พระนะครับ ส่วนแขนตรงด้านหลังนะครับ แขนตรงด้านซ้ายมือของเรานะครับก็จะ อยู่ประมาณว่าข้างหลังกว่าแขนทางด้านขวามือของเรานะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ฐานที่แกะนะครับค่อนข้างที่จะดูคมเรียวนะครับผม นี่เราดูจากระยะห่างนะครับจะเห็นว่ามีความ อ่อนช้อยนะครับแล้วก็มีความคมชัดอยู่ แล้วก็ การแกะพิมพ์นะครับก็ ยังคงความเป็นของทางวัดไชโยอยู่นะครับผม นะแล้วก็ ไอ้ตรงการแตกลานแตกลายนี่อันนี้อยู่ที่ตอนที่ทำมวลสาร แล้ว ทำการ พิมพ์ขึ้นมานะฮะ ถ้าตอนนั้นมวลสารค่อนข้างที่จะ ผสมได้อย่างที่ค่อนข้างที่จะเหนืดกำลังดีนะครับแล้วก็ตอนนั้น ตากในที่ร่มหรือว่า จะไปตากในที่แบบกลางแดดแจ้งๆหรือว่าแดดแรงเกินไปอย่างเงี้ยก็จะมีส่งผลเกี่ยวกับ ผิวพระ ในการทำในช่วงนั้นนะครับว่ามีการแตกลายงา อยู่หรืออาจจะแตกน้อยๆแล้วก็ยังรวมถึง การที่ใช้มวลสารผสมกับ ตัวประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำอ้อยหรือ ผสมตรงส่วนของที่เป็น น้ำมนต์ผสมปูนนะฮะหรือน้ำเปล่าผสมปูนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อความชื้นถูกดึงออกไปมากๆเนี่ยมันก็เกิดผิวที่แตกลายงาแต่ว่าการแตกลายงาเนี่ยจะเป็นส่วนเฉพาะตรงผิวหน้านะครับ แต่ว่าในตัวขององค์พระเองเนี่ยจะไม่แตกทะลุไปทางด้านหลัง พระที่พอเห็นว่ามีการแตกทะลุไปทางด้านหลังเนี่ย ผมสังเกตว่าจะเป็นพระสมเด็จรุ่นแรกๆขององค์ท่าน องค์สมเด็จโตเป็นคนทำนะครับเพราะว่า ในตอนนั้นยังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิวนะ ยังใช้น้ำผึ้ง กับพวกเนื้อกล้วยแล้วก็หรือว่าจะเป็นน้ำอ้อยอะไรเงี้ยเอามา เป็นตัวผสานเนื้อพระนะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นพระที่มีการผสมตังอิวแล้วเนี่ย ถ้าจะมีการรานก็จะมีรานตรงผิวหน้านะ คือถ้าตรงผิวหน้าเนี่ยก็คล้ายๆกับเป็นการ เหมือนกับว่าเป็นตรงส่วนของน้ำปูนที่มีการแรป ตัวองค์พระเนี่ย หรือเป็นตัวซีลเนี่ยไม่ให้ไม่ใช่ เพื่อเหมือนกับว่านะ เหมือนเป็นตัวสัมผัสกับพวกดินฟ้าอากาศเป็นประการแรกนะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า มีใครก็แล้วแต่เนี่ย ที่ว่าขูดเอาเนื้อนี่ออกไปเนี่ย เราก็จะไม่เห็นการแตกลายงาแล้วหรือว่าใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะประสานผิวนะครับผมเป็นการประสานผิวทำให้ผิวก็เรียบเนียนเหมือนเดิมนะแต่ถ้าพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้หรือว่าไม่ค่อยสัมผัสโดนตรงส่วนที่เป็นการแตกระแหง ตรงผิวหน้าเนี่ย ก็จะยังเห็น เป็นรอยแตกสังคโลกอย่างนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือการแตกเนี่ย มันไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่าพระสมเด็จจะ เก๊หรือแท้นะแต่แค่อาจจะมีการ แสดงให้เห็นถึง ยุคในการสร้างในกรณีที่เนื้อ ไม่ใช่เป็นตังอิ้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศในช่วงนั้นแล้วก็สถานที่ในการตากพระนะครับ เนี่ยที่ทำให้เป็นแบบตัวแปรนะครับทำให้เกิด ตรงรอยแตกราน เฉพาะผิวหน้านะ นะครับ นี่ครับผมแล้วก็ แล้วคราวนี้นะครับเราก็มาดูส่วนของเนื้อพระก่อนนะครับผม นี่ครับผม เนี่ยเนื้อพระเนี่ย จะเป็นโซนของวัดระฆังนะครับผม เดี๋ยวพยายามจะส่องให้เห็นชัดๆหน่อย นะ เนี่ยผมเนื้อจะดู เป็นไงฮะ เนื้อหนึกนะครับผม แล้วก็มีสีขาว อมครีมนะฮะอมเนี่ย แต่ไม่ได้ว่าเป็นแบบว่าสีครีมแบบทั้งองค์นะเห็นไหมฮะจะมีผิวที่แบบว่า สีไม่เสมอนะ แต่ว่าตรงเนื้อโทนจริงๆอ่ะก็เป็นขาวผสมครีมนะ ออกเหลืองๆนิดนึง หรือเป็นสีงาช้างอะไรประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะสภาพผิวเนี่ยจะมีลักษณะที่ บ่งบอกถึงเห็นไหมฮะตรงหน้าอกทางด้านขวามือของเราเนี่ย เนื้อจะเน่าๆเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีมวลสารเนี่ย คลุกเคล้านะครับปะปาย อยู่ ทั่วทุกบริเวณนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหามวลสารที่ ค่อนข้างเยอะจุใจ ระดับหนึ่งเลยนะ เห็นไหมฮะเนี่ยเนื้อพระเนี่ยของส่วนวัดระฆังอ่ะ สำหรับพระองค์นี้นะครับหรือว่าองค์ต่างๆของผมเนี่ยผมจะใช้แบบไฟธรรมชาติก็คือไม่ใช่พูดผิดเหมือนกับว่าจะใช้ไฟแบบปกตินะก็คือเราจะไม่ใช้ฟิลเตอร์ในการแต่งสี ขององค์พระนะ อย่างบางคนเนี่ย พระบางองค์เนี่ย ถ่ายโดยคน 4-5 คนก็ออกมาเป็นสี 4-5 แบบนะครับผม มันทำให้เราเนี่ยจดจำ ตรงสีพระเนี่ยทำให้เราแบบไขว้เขวได้นะบางทีไปเจอพระแท้แต่บังเอิญว่าเราไปติดตาตรงสีพระที่ คนนี้บอกว่าสีพระอันนี้คือไม่ใช่คือเขาไม่ได้บอกว่าสีพระแท้เนี่ยเขาบอกว่าพระองค์นี้แท้ แต่ว่าตอนที่ว่า เราถ่ายออกมาเนี่ยสีมันเพี้ยนไง คนก็ไปจดจำสีพระอันนี้เราให้จดจำตรงผิวแล้วก็ความแห้งแล้วก็ดูมวลสารนะ ดูนะครับชั้นผิวเนี่ยจะมีแบบ นี่นะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเช็ดเลนก่อน เนี่ยตรงผิวพระเนี่ยจะมี ลักษณะ เป็นชั้นๆนะไม่ใช่เป็นแบบว่าแค่ผิวชั้นเดียวที่คุมอยู่ด้านหน้าไหมครับผม จะมีแบบ ขาวๆนิดนึงขาวๆครีมๆ ขาวๆจมๆแบบเข้มๆลงไปอะไรประมาณเนี้ย นี่คือผิวของสมเด็จ วัดระฆังนะครับผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงการ มาตรงการแกะที่ตรงหูเห็นไหมฮะ เนี่ยหูของสมเด็จท่านเนี่ยแกะออกอย่าง อ่อนช้อยงดงามแล้วก็สวยงามแล้วก็ตรง พระเกศนะครับเห็นไหม ชี้ยาวตรงขึ้นไปจรด ตรงซุ้มนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นใบหน้าค่อนข้างที่จะเป็น คล้ายๆหัวไม้ขีดนะแล้วก็ ตรงพระเกศเนี่ย เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นต่อมขึ้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็ชี้ขึ้นไปนะฮะ เห็นไหมชนซุ้ม เนี่ยแล้วเรา พอเรามองแบบภาพรวมขององค์พระเนี่ย ก็จะดูเห็นไหมสวยงามประณีตนะ เนี่ยผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงส่วน ไอ้ตรงผิวตรงเนี้ยผมสังเกตนะ สำหรับพระสมเด็จของหลายๆท่านที่มั่นใจว่าจะแท้ ก็จะมีตรงคราบแบบเนี้ยเกิดขึ้นมา อยู่ เนี่ยคราบที่แบบว่า บางคนก็บอกว่าเป็นคราบน้ำอ้อยบางคนก็บอกว่า คราบน้ำมันตังอิ้วหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน หรือว่าเป็นคราบการ ลงรักเอาไว้นะอันนี้ ถ้าเห็นแบบประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ พิจารณาโดยรวมจากที่ว่า เนื้อพระพิมพ์ทรงความเก่าเนี่ย อันนี้ถ้าเจอไหนก็หยิบมาได้ก็ ลองหยิบมาดูก็เขาเรียกว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่ น่าจะเป็นพระแท้ พระสมเด็จเนี่ย จะมีการเรียกกันเนี่ย แบบคลุมเครือมากนะ อย่างเช่นว่าพระสมเด็จที่สมเด็จโตเป็นคนสร้างเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกดพิมพ์พระเองการรวบรวมมวลสารเองแล้วก็ การแกะพิมพ์พระการกดพิมพ์พระเองเนี่ย ก็สำหรับพระสมเด็จในยุคแรกเนี่ยเขาก็เรียกพระสมเด็จเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็พระสมเด็จที่ว่าหลังจากที่ท่าน ได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งสมเด็จแล้วอันนี้ท่านเองก็ไม่ได้สร้างเองทุกอย่าง นะก็มีคนสร้างให้ท่านแล้วท่านก็เป็นคนปลุกเสกให้ แล้วก็ พระสมเด็จที่ ถัดมาก็เป็นพระสมเด็จ ของ พระเกจิอาจารย์ท่านอื่นของวัดระฆังนะครับไล่กันมาก็เรียกพระสมเด็จเหมือนกันเพราะนั้นคำว่าสมเด็จเนี่ยคลุมเครือมากก็คือ จะมองเป็นสมเด็จ คือไงคือคนโบราณเขาจะเรียกเหมือนกันหมดพระสมเด็จเพราะได้มาจากสมเด็จ เหมือนกับว่า องค์นี้ได้มาจากสมเด็จปีรันนะเขาก็เรียกว่าพระสมเด็จแต่ไม่ได้บอกว่าปีรันด้วย หรือได้มาจากวัดระฆังก็จะบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง เพราะนั้นก็คือเอาจริงๆก็ไม่มีใครโกหกกันนะ เพียงแต่ว่า คือที่มาที่ไปเนี่ยเราไม่เคยคิดจะไต่ถามไงว่าสมเด็จวัดระฆังที่ว่าเนี่ยคือเป็นแบบไหน ใช่ไหมแล้วพอ มีการรวบรวมตำรามีการรวบรวมการเขียนอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย แต่ละอาจารย์ที่เขียนเนี่ยก็ไปรวบรวมมาแบบเนี้ย ก็อาจจะแบบมีคนเข้าใจถูกหมดเลยหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่อาจจะมีการเข้าใจกัน แบบไม่ถูก 100% ก็เลยเหมือนกับว่าอย่างที่เขาบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยจะต้องแบบสวยๆนะองค์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่จริงหมด อาจจะมีเก๊ด้วยแล้วก็เช่นกันพระที่แท้หมดทุกแบบเลยอันนั้นก็ต้องมีเก๊อยู่ในนั้นเหมือนกัน หรือเปล่านะอันนี้ก็เลยบอกว่ามีโอกาสที่เราจะศึกษากันไปแบบเรื่อยๆนะ แต่สิ่งที่เราชอบเนี่ยอันนี้ก็คือการศึกษาแบบไม่ผิดหวังนะก็คือถ้าเราชอบพิมพ์แล้วก็เน้นพิมพ์ชอบเนื้อก็เน้นเนื้อนะคนเราเนี่ยชอบอะไรไม่เหมือนกันนะส่วนขายได้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปตามผู้ที่อยากจะซื้อหรืออยากจะเช่า ชอบแบบไหนซื้อแบบไหนเราก็หาให้เขาแบบนั้นนะเราอย่าไปยัดเยียดความอะไรว่าเฮ้ยทำไมกูว่ากูสวยแล้วทำไมมึงไม่ซื้อกู อันนี้มันไม่ถูกเพราะนั้นต่อให้คุณคิดว่าไอ้เก๊นะแต่ถ้ามันทุกอย่างมันตรงตามที่เขาอยากได้อะแล้วเขาจะซื้ออันก็คือสุดแล้วแต่ว่าเขาอยากจะได้ ถูกไหม เพราะนั้นก็เลยบอกว่าอันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งแต่ว่าสำหรับเราคนที่ชอบสะสมพระสมเด็จเนี่ย นะ ไม่ว่าจะชอบเพราะว่า เราเคยได้ยินประสบการณ์แล้วก็ อภินิหารของสมเด็จโตนะเรารู้สึกว่าเราอยากได้อยากบูชาอันเนี้ยเราก็ศึกษาไปแล้วสะสมไปนะ ตามกำลังทรัพย์ที่เรา มีแล้วก็หามา ก็หามาได้ นะเราอย่าไปอะไรเยอะ นะ ใช่ไหมแล้วพอเรา สะสมไปเรื่อยๆเราเห็นของพระหลายคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดความแบบชำนาญขึ้นแล้วก็ มุมมองของเราในการหาพระก็จะ อาจจะแคบลง นะอาจจะแคบลงอาจจะกว้างขึ้นก็ได้ไอ้คำว่าแคบลงก็คือ ก่อนหน้าเราอาจจะแบบว่าโอ้ยเล่นพระแบบทุกอย่างเลยสมเด็จทุกแบบนี่เราคิดว่าแท้หมดเลยแต่พอเราไปดูมานะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยพระแบบนี้นะมีโอกาสส่วนพระที่เราคิดว่ามีนั่นน่ะอาจจะเฮ้ยเราว่าไม่ใช่ว่ะแล้วก็ลดน้อยลงนะแล้วก็สำหรับบางคนที่ว่ามุมมองแคบตอนแรกอาจจะขยายมาขึ้นว่า เฮ้ยถ้าเราได้แบบนี้เราเอาไปขาย แล้วถ้าอย่างเงี้ยเรามาบูชาเองให้ลูกหลานเราบูชาเองเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่ายังไงคนเขาไม่ชอบเขาก็ไม่เช่าไม่ซื้ออยู่ดี นี่ครับผมก็เลยบอกว่าเรา สะสมพระสมเด็จเล่นพระสมเด็จเนี่ย เราควรจะต้องทราบก่อนว่าเราสะสมเล่นหาเพื่ออะไรนะ ไม่งั้นนะเราจะไปดิ้นเราจะไปแบบว่ารู้สึกร้อนตัวร้อนใจเลยนะกับสิ่งที่ คนภายนอกเนี่ยเขาแบบมองพระเราอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยที่ผมเห็นนะผมแบบไม่สนใจใครนะเพราะว่าอย่างที่บอก เนี่ยมันพระของที่บ้านเนาะอย่างหนึ่งอ่ะ พิมพ์ทรงเนี่ยเหมือนมีความขลังอยู่ก็คือ มีเป็นพิมพ์ทรงที่ดูเก่าอยู่นะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของสมเด็จเกศไชโยแต่ว่า เนี่ยแถมตรงจุดนี้ด้วยที่เราไปเก็บเล็กเก็บน้อยมานะว่า ถ้าพระผงสมเด็จเนี่ยถ้ามีแบบลักษณะคราบแบบนี้อยู่ เนี่ยคราบแบบเนี้ย โอกาสที่จะเป็นพระสมเด็จทันยุคสมเด็จโตสั่งเนี่ยค่อนข้างสูง เนี่ยแล้วก็มิติเห็นไหมฮะเนี่ยมิติขององค์พระเนี่ย งดงามนะครับอ่อนช้อย แล้วก็ยิ่งเฉพาะเวลาส่องดูเนื้อดูธรรมชาติความเก่าของพระเนี่ย เรายิ่งรู้สึกว่า เหมือนกับว่าชัดเจนว่าไม่น่าจะมีการทำปลอมเกิดขึ้น แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับที่อยากจะ ลองดูนะไอ้นี่ผมความเห็นส่วนตัวนะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูว่า สมเด็จเนี่ยถ้าเกิดว่า เนื้อถึงเนี่ย อันนี้เป็นรอยบิ่นไม่แน่ใจว่าเป็นบิ่นแต่ว่าน่าจะบิ่นนานนะ ไม่รู้ว่าบิ่นไหนเนี่ย จะบิ่นเหมือนกับเวลาจานกระเบื้องแตกนะทุกคนก็คือ นี่ครับผมเรียบเนียนแล้วก็ เห็นไหมฮะเรียบเนียนแต่ว่าดูแบบคมๆอย่างเงี้ย แต่ถ้ามองข้างในนี่จะเห็นเหมือนกับร่องมวลสารที่หลุดออกไปด้วยเห็นไหม เหมือนกับว่าพอมันหักปุ๊บอะตรงมวลสารที่ติดอะก็จะหักไปพร้อมกับชิ้นเนื้อที่บีบออกไปด้วย เนี่ยจะคมๆอย่างเงี้ยจะไม่เป็นแบบว่า จะไม่เป็นซุยๆขุยๆเนี่ย เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมไปเก็บเล็กผสมน้อยมาจากหลายๆองค์ของพระที่ไม่ว่าจะเป็นของพระเซียนหรือพระอะไรนะ เนี่ยพระมีอายุ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยขององค์พระสมเด็จเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ธรรมชาติเนี่ยทำออกมาแล้วสวย เห็นไหมฮะมีความแบบเข้มแบบ มีความเข้มมีความอ่อนมีร่องรอยอะไรต่างๆเหมือนงานศิลปะมันเหมือนกับเป็นภาพจิตรกรรมนะ เนี่ยอย่างเนี่ย เดี๋ยวนะเห็นไหมจะเหมือนกับเป็นภาพจิตรกรรม นะ แล้วก็มีร่องรอยของมวลสารหลุดแล้วก็สีที่แบบว่าต่างระดับเหมือนกับมีการ ไล่เฉดสีกันด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้นี่ผลงานจากธรรมชาตินะ เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูนะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ไหมฮะ เนื้อวัดระฆังเนี่ย ถ้าเก็บดีหน่อยนึงก็พระดูสะอาดถ้าเก็บแบบ รวมกับพระอย่างอื่นเนี่ยก็จะ เห็นเป็นความแบบมีคราบ สกปรกบ้างอะไรอย่างเงี้ย องค์นี้ถ้าทางเก็บมาดีไหมฮะ เนี่ยจะเป็นสีจ้ำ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 อย่างเงี้ย เนื้อวัดระฆัง เนี่ยก็มีร่องรอยของมวลสารหลุดลงไปนะฮะ แล้วก็ส่วนที่เป็นมวลสาร ที่โผล่ขึ้นมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยผม ก็มีการ รอยปริรอยร้านบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามลักษณะของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมากับ เนื้อพระสมเด็จเนี่ย เห็นไหม เนี่ยจะขาวๆอมเนี่ยอมครีมๆเหลืองๆนิดนึงนะ นี่คือเนื้อโทนหลักเลยนะ แล้วก็ตรงส่วนที่จ้ำๆเนี่ยเกิดจากตังอิ้วระเหยขึ้นมาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ อาจจะสัมผัสกับ เหงื่อแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคราบตังอิ้วขึ้นมาแล้วก็ ตรงบริเวณนั้นเนี่ย ทำปฏิกิริยากับอากาศกับฝุ่นกับอะไรพวกนี้ออกมากับมวลสารต่างๆที่คลุกเคล้านะเพราะว่า มวลสารบางอย่างเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ใช่ป่ะก็มีการเน่าเปื่อยอะไรแบบเนี้ย นี่ ด้านข้างเห็นไหมฮะ เนี่ยมีธรรมชาติมีอะไรเนื้อเนี่ยสวย เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้ตรงที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยผมไป เก็บไว้ผสมน้อยมาเนี่ย อันนี้ ก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนเชื่อนะ แต่ให้ทุกคนอ่ะลองไปดูตามที่บอกว่ามันเป็นอย่างนี้เปล่า นะ เนี่ยผมเนื้อสวยแล้วก็ดูเก่าแล้วก็ พิมพ์สวยนะเล่นได้เนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ต้องขอทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว ครั้งต่อไปผมก็จะนำพระสมเด็จหรือพระอะไรก็แล้วแต่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆที่นิยมสะสมพระสมเด็จด้วยกันนะครับ มาให้ชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ